เมื่อเข้ามาในแอปพลิเคชัน ในหน้าต่างแรกจะพบกับปุ่ม 3 ปุ่ม ปุ่มแรกจะมีฟังก์ชันให้เลือก น้องๆสามารถเลือกใช้ฟังก์ชัน AR เมื่อน้องๆถ่ายไปที่หนังสือ ในหน้าที่มีสัญลักษณ์สแกน AR ปรากฏอยู่ จะมีโมเดลจำลองตัวอย่างของเนื้อหาในหนังสือ เช่น ในภาพจะเป็นปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลง น้องๆสามารถย่อ ขยาย และหมุนโมเดล ถ่ายภาพหน้าจอ อีกทั้งยังสามารถเปิดวิดีโอภาษามือ เพื่อให้เข้าใจเนื้อหาผ่านผู้บรรยายภาษามือ หรือเลือกปิดเสียงบรรยาย หากไม่ต้องการฟังเสียงประกอบ และสามารถกดเพื่อดูรายละเอียดของตัวอย่างได้อีกด้วย และถ้าหากน้องๆต้องการออกจากหน้าต่างนี้ น้องๆสามารถกดปุ่มสีแดงทางด้านขวา เพื่อกลับไปหน้าหลักได้ อีกหนึ่งฟังก์ชัน น้องๆสามารถทดสอบความรู้ที่ศึกษาและเรียนรู้มา ผ่านบททดสอบในฟังก์ชันทางด้านขวา เมื่อเข้าไปแล้ว น้องๆสามารถเลือกประเภทของคำถาม เลือกบทเรียน และระดับความยากของคำถาม กรอกชื่อ เพศ และเริ่มทำบททดสอบได้เลย ถ้าหากตอบถูกจะขึ้นสีเขียว แต่ถ้าหากตอบผิดจะขึ้นสีแดง และเฉลยข้อที่ถูก เมื่อทำครบแล้ว จะมีผลคะแนนปรากฏขึ้นที่หน้าจอ ในส่วนของปุ่มเรียนรู้ เมื่อกดเข้าไป จะมีบทเรียนต่างๆ มากถึง 10 บทเรียน ให้น้องๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆของโลก น้องๆ สามารถเลือกหาบทเรียนที่ต้องการ กดฟังเสียงบรรยายและภาษามือ และน้องๆ สามารถเรียนบทเรียนถัดไปได้ โดยการกดปุ่มลูกศรได้เลย